คือวิธีการสอนให้ว่าบ่สูบยาเฮารู้จักว่ามันแพ้มันจั่งใดอยู่ เวลามันแพ้มันก็แพ้เวลาเฮาเซาแล้วบาดจั่งซี้ล่ะ อาตมาก็เซามาได้จั่งซี้ล่ะเซามาแล้วก็ผู้ใดมาสูบอยู่ใกล้ๆก็บ่ได้เหม็นได้หยังแต่กี้นี่โอ้ยผู้ใดมาสูบอยู่ใกล้นี่ ขิวเหม็นเบื่อ แถมวายเขาพร้อมหมดแล้ว <laughs> ไปเจ้าของบ่ทันได้พอสามเดือนกลับขึ้นมาใหม่อีกแล้วโอ้ย
เขาก็หลีกหนี แต่ว่ามันฉิวเขาก็ไปอยู่เหนือลมได้อยู่ดอก
มันขี้ไล่ มันกินบ่ทันได้เข้าฮอดของแท้อีหลีบัดเข้าของของแท้อีจริงแล้วมันบ่เหม็นบ่หยังมันเป็นสักแต่ว่ากินซื่อ กินยาสูบกินที่เฮารับได้กินที่มันเหม็นมันหยังบางทีเฮารับได้รับบ่ได้ซื่อตาเฮาคือกันล่ะมันสร้างความยินดีกันเนี่ยสร้างความพอใจความปรารถนาของเฮานั่นล่ะมันอยากได้แต่แนวดีๆแต่ว่าบางทีนี่ความภาคเพียรในการที่ละที่เว้นในการแสวงหาการรักษา เพิ่นเอิ้นว่าสัมมาวาจานั่นเอ้ยสัมมาอิหยังนะสัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ ความภาคเพียรชอบสติสมาธิมันก็สืบต่อกันจริงๆมรรคแปดองค์อย่างนี่มัน เวลามันสร้างขึ้นนี่มันสร้างความเห็นซะก่อนมันสิสร้างความเห็นกันความเห็นถูกแล้วมันสิดึงกันมาหมดนั่นล่ะแปดอย่าง มันบ่มีสื่อหยังดอกจริงๆล่ะแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ตามสมมุติของเพิ่นซะก่อน ว่านี่เขาไปเบิ่งเขาไปอ่านในเรื่องของไอ้ จำพระสูตรบ่ได้ดอกแต่ว่าเพิ่นว่า ฮอยสร้างนั่นล่ะคือหลักธรรมคำสอนนี่ความเชื่อแต่ว่ามื้อนี้สิเว้าเรื่องของศรัทธาซะก่อนมื้ออื่นจั่งสิมาเว้านั่นนะเพราะว่า ยัง บ่ทันได้นั่นปานใดอยู่แต่ว่าก็ม่วนน่ะนะพออ่านแล้วโอ้ว่า เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ คือสร้างพื้นฐานก็คือการสร้างศรัทธาก่อนความเชื่อนี่ล่ะ แต่ความเชื่อของเฮานี่มันต้องประกอบด้วยปัญญา คันเชื่อ คันฟังแล้วคันได้ยินมาเราตามๆกันมาหรือว่าเฮ็ดตามๆกันมาแล้วเชื่อเลยนี่ได้ยินผู้ใดเว้าหรือว่าอันใดมานี่เห็นลักษณะหรือว่าได้ยินมานี่ เชื่อเอาโลดจั่งซั้นมันเพิ่นเอิ้นว่ามันงมงาย มันหนักไปทางโง่ไปโง่ทางงมงายทางหยัง มันต้องมีศรัทธาศรัทธาแล้วบ่พอต้องมีปัญญามาประกอบมันต้องรู้จักเหตุจักผลนั่นนะเพราะว่าคันเฮานั่นแต่ว่าคันปัญญาหลายๆก็ฟุ้งซ่านเด้ ตีผู้อื่นไปหมดเด้
นั่น
คัน
นั่นเกินไป
แม่นฉลาดหลายก็บ่ดีน่ะนะฉลาดหลายหมู่เข้าใกล้ก็บ่ได้บาดหมู่เว้าหยังก็บ่ได้ <laughs> เออต้องมีความเชื่อเป็นแรงผลักดันนั่นล่ะศรัทธาเป็นแรงผลักดันคมอย่างเดียวบ่ได้เดะ
จริงก็
คือยังมีดนั่นล่ะคมแล้วนอนไว้ใส่คมว่าคมในฝัก <laughs> คมในฝักบ่ได้เกิดหยังกันว่าซักออกมามาใช้งาน มันต้องมีความคมความหยังเอามาใช้เวลาเอามาใช้งานต้องมีแรงกดแรงหยังแรงผลักดันมัน
ลงทุบทุบ
คือความภาคเพียรวิริยะเฮาหยังต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเฮานี่ล่ะ
โทรศัพท์
คันเฮาเฮ็ดฝึกหัดพัฒนาอยู่บ่เซา เพราะว่า ศรัทธา เฮาที่เฮาเฮ็ดมานี่เพื่อร่วมกันในการทำงานเนาะเพื่อการเริ่มต้น เฮ็ดให้มันเริ่มต้นนั่นล่ะคันเราบ่มีจุดเริ่มต้นบ่มีแรงผลักดันมันการเฮ็ดคุณงามความดีนี่ มันบ่มีความเชื่อมันก็บ่อยากเฮ็ดหยังเดะเว้าความแม่นก็ได้มันบ่มีแรงผลักดัน เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนี้มันสิเกิดผลจั่งซี้ เราก็ได้ยินแต่ฟังซื่อแต่ว่าเราต้องลงมือเฮ็ดพุทธศาสนาเพิ่นยังเน้นเรื่องการลงมือเฮ็ดเดะมือทำนี่ การตรวจสอบอิหยังต่างๆเนี่ยครับมันเรื่องของปัญญาของเรา คอยฝึกคอยหัดพัฒนาเจ้าของอยู่บ่เซาเรื่องพวกนี้ เฮ็ดเปรียบเทียบเบิ่งนั่นนะ เพราะว่าคันเราบ่เฮ็ดเปรียบเทียบเบิ่งนี่มันก็บ่เข้าใจดอกเออที่เราเฮ็ดตามๆกันมาเราก็แต่ว่าแม่นเฮ็ดโลดเชื่อโลดนั่นนะมันก็เชื่อเลยก็บ่ได้นั่นนะเราต้องลองเบิ่งลงมือเฮ็ดซะก่อนแล้วก็พินิจพิจารณาเพราะว่าความถนัดคนเรามันก็แตกต่างกันเพิ่นเอิ้นจั่งว่านานาจิตตังนั่นล่ะ เราก็เฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดเข้าใจพัฒนาเดี๋ยวก็ลงตัวคือจั่งเราเว้าง่ายๆนั่นล่ะเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็ขายข้าวมา เพื่ออยากได้เงินอยากได้ทรัพย์เพื่ออำนวยความสะดวกบ่แม่นติเพื่อที่มาส่งเสริมจิตใจเราคือกันน่ะมันก็มีความเชื่อซะก่อน มีความเชื่อมีศรัทธามี นั่นมาประกอบมีสติมีศีล มีจาคะมีปัญญามาช่วยหลายๆอย่างมากัน นั่นมาเฮ็ดมันเป็นพลังนั่นล่ะ คันเราบ่มีพลังมันก็ บ่ได้ดอกจิตใจมันก็ต้องมีพลังกำลังกายเราก็ต้อง อาศัยใจนำกันนะกายกับใจมันต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันคันเราเรียนรู้เข้าใจมันก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่คันเราบ่เรียนรู้บ่มีสติหยังเพิ่นก็อยู่ไปก็คือยัง คือยัง ไก่นี่แหล้วตื่นเช้ามาก็โตนคอกไปก็กุ๊ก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 เอิ้นลูกไปก็เคลียร์ไปค่ำมาก็เข้าคอกก็ไปนอน เดี๋ยวก็เดี๋ยวจักหน่อยคนก็ไปปาดคอกินนั่นเด้อต้มกินนั่นเด้อแม่นบ่ ลิงก็ได้เอ้า